สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
คุณพฤษภค่ะถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจำแม่นยำมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนเมษายนสำหรับคุณพฤษภจะเจออะไรกันบ้างค่ะ
เดือนที่แล้วเนี่ยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าแคตตาล็อกมาให้เลือกแล้ว เดือนนี้เขาจิ้มจิ้มจิ้มไว้แล้วนะ เขาก็
จะเจออะไรบ้างเจอสิ่งดีไง
คือเราจะบอกว่าคุณพฤหัสเนี่ยนะ พูดแบบว่าพูดจากใจเลย
ปากจะฉีกถึงหูเลยนะ
เอาออกมาขยี้ให้ก็แล้วขยำให้ก็แล้ว
<laughs> กรีดหัวใจออกมาเจออะไรเจอทีมพฤษภนะ
เจอพฤษภเลย
<laughs>
เวลากรีดหัวใจนี่เจอพฤษภเลยนะ คือต้องบอกเลยนะว่า เฮ้ย จะเอายังไง คือแบบอยากให้รู้ อยากให้เชื่อในสิ่งที่เราเห็น อยากให้เชื่อในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อกับคุณว่า คุณดีจริงๆนะ คือสังเกตไหมว่ามันเหมือนแบบจังหวะชีวิตคุณน่ะ พอไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ แป๊บเดียว2วันได้อีกแหละ พอไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี 2วันดีอีกแล้ว
คือผ่านมันให้ได้พอผ่านได้ปุ๊บสิ่งที่ดีมันจะมาอย่างรวดเร็ว
เคล็ดลับง่ายๆเลยเราแบบ สอรี่นี่เราคุยกันเปิดอกเลยเปิดแบบกรีดหัวใจจะกรีดไปถึงไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณมีมฤตยูดาวมฤตยูเนี่ยนะเขาทับอยู่ มฤตยูเนี่ยฉับพลันด่วนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ดีเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันไม่ดีเดี๋ยวมันดีมันจะสลับกันไปเวลาดีมันดีแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นเวลาดีเราปุ๊บขึ้นมา เราต้องรีบโกยขึ้นมา
คือเศร้าก็เศร้าแป๊บเดียวอย่าเศร้าเยอะอย่าเศร้านาน
เวลาโอกาสมาคุณต้องรีบเลยความหมายคือแบบนี้มันไม่ใช่ว่าคุณจะดีระยะสั้นแต่พยายามจะบอกว่าเวลาโอกาสมา
โอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆเวลามาไม่ได้มาแบบค้างเติ่งเพราะฉะนั้นพอมาปุ๊บรีบคว้าไว้ก่อน
ก็เหมือนรถมาจอดให้คุณเนี่ยถ้าคุณไม่ขึ้นน่ะเขาก็ไปไงเขาก็ต้องไปรับคนอื่นก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลารถมาจอดถึงที่แล้วเนี่ยจะไปไม่ไปอ่ะคือคุณต้องตัดสินใจวันนั้นเดี๋ยวนั้นนาทีนั้นเลยพิมต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณจะได้รับโอกาสต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตเยอะมากแล้วจังหวะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้ยิ่งกว่าได้อีก
ไม่ขึ้น ใช่ คือจะตกรถหรือตกขบวนก็คือขึ้นอยู่กับคุณละ
ถูกเพราะฉะนั้นพิมพ์ถึงพูดไงว่าทุกอย่างมาแล้วนะแล้วเคล็ดลับง่ายๆเลยแล้วมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ไปอีกหลายปีเพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้เลยว่าโอกาสของคุณเนี่ยจะมีมาตลอดแต่ขอให้คุณไหวเข้าไว้จังหวะต้องคิดเร็วทำเร็วเข้าไว้ เราจะต้องประคองสติให้ได้เลยโอเคจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เรารู้สึกมีความสุขไปเลยค่ะจังหวะนี้จังหวะที่ไม่โอเคไม่โอเคเอาไว้ก่อนค่ะแล้วไม่ต้องไปนั่งคิดว่าไม่น่าเลยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายค่ะคุณเพราะอีกจังหวะหนึ่งก็จะรีบตามมาทันทีเลยนะแล้วเดือนนี้เดือนวินาศที่เราต้องบอกว่า จังหวะของคุณกำลังจะดีขึ้นเยอะมาก นะเดือนวินาศเริ่มวันที่1เมษายนค่ะดาวประจำเรือนวินาศคือดาวพระอังคาร
อืม
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตชะ พระอังคารเดินหน้าแล้ว จังหวะพระอังคารเดินหน้าทำให้คุณมีอะไรมีในเรื่องการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อ มีในเรื่องการทำอะไรที่ต้องขยับเดินหน้าเพราะว่าพระอังคารเป็นดาวการต่อสู้
อะไรที่มันช้าช้าชักช้าไม่เคลื่อนที่สักทีไม่เดินหน้าสักที เดินหน้าละ
เดินหน้าแล้วจังหวะที่คุณรออะไรอยู่ก็แล้วแต่โอ้เนี่ยลูกค้าน่ะหายไปนานเลยส่งอะไรไปก็เขาเรียกว่า no commitment เลยไม่มีการตอบรับไม่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเงียบสนิทเลยพอจังหวะ1เมษาปุบปับฉับพลันลูกค้าตอบรับเซเยสแต่ต้องทำเลยนะ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นงานด่วนงานด่วนมากงานด่วนที่สุดจะรีบมีเข้ามาในช่วงเวลานี้ทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยฉันต้องเตรียมพร้อมไว้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลที่คุณมีใครทำงานประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณต้องศึกษาเข้าไว้พยายามอย่าหยุดการเรียนรู้อันนี้สำคัญเลยนะพฤษภคุณต้องอย่าหยุดคุณทำงานเกี่ยวกับตรงนี้การตลาดคุณต้องมีคุณต้องศึกษาข้อมูลโซเชียลเข้าไว้ออนไลน์ก็ดีบุคคลก็ได้หรืออะไรก็ได้กลุ่มเป้าหมายคุณต้องมีทุกอย่างเหมือนมฤตยูมาสอนเรานะ
ค่ะ
ว่าคุณต้องรอบรู้ไม่ใช่แค่รอบโต๊ะอย่างเดียวคุณต้องรู้ไปถึงเรื่องชาวบ้านด้วยเลยรู้ไปให้ทุกๆเรื่องเลยว่าตอนนี้เขาไปยังไงแล้วเป็นยังไงกันบ้างแล้ว
รอบรู้แล้วก็รู้รอบด้วย
ใช่
ว่ารอบๆเขาเป็นยังไง
ใช่มันเป็นแบบนี้แล้วคุณจะไม่มีคำว่าผิดหวังเลยนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่11เมษายนค่ะคุณดาวพระพุธค่ะคุณพระพุธเลยนะเดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากได้ทั้งลาภได้ทั้งเงินทองอันนี้บอกเลยพระพุธเนี่ยช่วงก่อนเดินถอยหลังทำให้คุณรู้สึกว่าการติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจามีติดขัดบ้างแล้วจังหวะช่วงประมาณปลายเดือนมีนาพระพุธเริ่มเดินหน้าแต่ยังไม่ข้ามเรือนกลับมาทำให้คุณได้รับข่าวดีได้นู่นนี่นั่นแต่มันยังไม่ได้เป็นความชัดเจนประมาณช่วง11เมษาเป็นต้นไปหรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยเนี่ยพระพุธเดินเข้าไปในเรือนลาภะทำให้คุณได้รับข่าวดีคูณ2แล้วมีการเจรจาต่อเนื่องด้วยพระพุธเป็นดาวอะไรการเงินค่ะคุณและเป็นดาวปุตะด้วยบางคนรองานใหม่หลังสงกรานต์เปิดมาได้รับข่าวดีเลยบางคนรอตำแหน่งใหม่โยกย้ายบางคนรออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องติดต่อสื่อสาร
อืม อืม ค่ะ
เอกสารก็ได้อยากย้ายประเทศอยากเดินทางอยากไปเที่ยวอยากไปทำธุรกิจอยากไปแสวงหาอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่วิชาการทำให้คุณได้ดีในเรื่องของเอกสารในเรื่องของสิ่งที่คุณทำค้างไว้
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้หลัง 11 เมษายนเป็นต้นไปให้รู้ไว้เลยนะต่อมาค่ะคุณ 14 เมษายนค่ะคุณดาวพระอาทิตย์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้วได้ตำแหน่งใหญ่มหาอุดด้วยมหาอุดเนี่ยนะกว่าจะเดินมาถึงวันนี้ได้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นดาวอะไรพันธุวินาศคุณเองหลังสงกรานต์เนี่ยมีโอกาสปัง ปังในเรื่องอะไรการเงินการทองปังในเรื่องอะไรทรัพย์สินมรดกการซื้อการขายการหา การเก็งกำไร
อืม
พิมพ์บอกเลยนะการเงินของคุณช่วงต้นเดือนอาจจะดูว่าดีแต่ก็ดูแล้วดีบ้างไม่ดีบ้างคลุกคลิกกันไปแต่พอช่วงหลังสงกรานต์มาการเงินได้ทุกอย่างอย่างที่ตั้งใจไว้โอกาสทุกอย่างจะมาเพราะดาวมฤตยูพิมพ์บอกเลยนะมฤตยูสร้างโอกาสให้คุณได้ตัวคุณเองเป็นดาวพระศุกร์คุณต้องรู้ใจตัวเองรู้เขาเรียกว่าในความสามารถของตัวเราแล้วคุณก็บวกเข้าไปทุกอย่างจะนำพาให้คุณได้โชคลาภที่ดีเด่นใครที่คิดจะเปลี่ยนงานดาวการงานของคุณกำลังจะเดินเป็นเกษตรในช่วงเดือนพฤษภาให้คุณรู้ไว้เลยว่าจังหวะเมษาเป็นจังหวะที่คุณต้องอยู่ในจุดสตาร์ทแล้ว
อืม
ใครอยากจะเปลี่ยนลงมือนะรีบเลยพยายามหาเลยแล้วคุณจะได้สมดังใจแน่นอนส่วนเรื่องความรักเนี่ยนะดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิย้ายเมื่อต้นเดือน
ค่ะ ค่ะ
ใครที่งุ้งงิ้งง้องแง้งเงึ้งงังกันอยู่แล้วก็หรือไม่ค่อยมีเวลา
อืม
เดือนนี้จะมีเวลาให้กันมากขึ้นหรือใครที่คุยกันอยู่เดือนนี้จะชัดเจนมากขึ้นแล้วคุณพฤกษ์เนี่ยนะเป็นคนโรแมนติก
ใครที่เงียบหายกันไปก็จะมีการติดต่อกลับมา
คุณพฤกษ์เขาเป็นคนโรแมนติก
<laughs> อ่า
พิมพ์บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีในเรื่องของการเซอร์ไพรส์เก่ง
ใส่ใจ
เขาเป็นแบบนี้แบบคุณก็พยายามจะแต่ง
อืม ก็ฉันพฤษภไง
ฉันบอกเลย
คุณกรีดหัวใจเจอพฤษภแต่ฉัน DNA ฉันเป็นไง
พฤษภเลยใช่ไหมคือบอกเลยนะความรักเดือนนี้คุณพฤกษ์ดีมาก
เออ ค่ะ
ดีมากแต่มันจะอยู่ในช่วงของหลังสงกรานต์เป็นต้นไปเพราะว่าช่วงสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเรื่องความรักของฉันโรแมนติกมากขึ้นความรักของฉันมันแนบแน่นกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นก่อนสงกรานต์อาจจะมีบ้างคิดเห็นไม่ตรงกัน
อ่า
ห่างหายกันไปหรือบางทีอาจจะคุยคุยหายหายสำหรับคนที่คุยกันอยู่คนโสดคุยกันอยู่สถานะยังไม่ชัดเจนแต่พอช่วงหลังสงกรานต์มาเริ่มเปิดตัวเริ่มชัดเจนมากขึ้นบางคนเป็นคู่กันอยู่แล้วหลังสงกรานต์มาก็ได้พาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือพาไปรู้จักกันภายในครอบครัวก็ทำให้คุณมีความรักที่แน่นแฟ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นความรักเดือนนี้พฤษภยังไงก็รักเกินร้อย
อืม
นะคะวันนี้เราต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากเพราะว่าเคล็ดลับดีๆแล้วดูจากวันนี้แล้วเนี่ยนะจากวันที่ดาวย้ายเนี่ยวันนี้จะต้องเป็นเคล็ดลับที่ยาวมากๆแล้วเป็นเคล็ดลับดีๆให้เพื่อนๆเนี่ยนะได้ไปใช้กันแบบยาวๆเลย
อ่า
สำหรับช่วงนี้เลยค่ะลิต้า Exclusive ค่ะ
โอเคค่ะจากที่เคยติดตามติดต่อ <laughs> ติดตามแบบติดต่อกันมาเรื่อยๆคุณจะรู้ว่าคำขวัญประจำใจริต้าเลยสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยคือต้องถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการ คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องถูกเวลาด้วย
โอ
ถูกวิธีการด้วยถูกเทคนิคด้วย
้
มันถึงจะเหมือนกับว่ามี shortcut มีทางลัด
อ๋อ
มีคนถามริต้าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องอยากดูดวง
อืม
อยากดูดวงกับริต้า ริต้าก็เลยมามองว่าถ้าเกิดว่าอยากดูดวงหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพราะตอนนี้เรารู้ละมี2อย่างคือแบบโหราศาสตร์แบบดั้งเดิมแบบไทยแล้วก็แบบอ่านดวงดาวแบบศาสตร์อ่านดวงดาวของริต้าแบบนี้ค่ะริต้าจะสอนให้คุณดูดวงตัวเอง
ตะวันตก โอ้ มันสนุกกว่าเลยนะ
มันดีกว่าให้คุณดูดวงตัวเองเป็นจากชาร์ตดวงดาวของคุณ
อ๋อ
ในปี 2568 หรือปี 2025 เนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยราศีที่เป็นหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่ราศีมีน
ค่ะ
กับราศีเมษสิ่งที่จะเกิดขึ้นปี 2026 ปีหน้า คือหนังตัวอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ ที่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ดาวสำคัญสำคัญทั้งหลายเนี่ยเขาจะอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเรือนมีนกับเรือนเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากรู้ไหมคะว่าเรือนมีนของคุณน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรือนเมษของคุณเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะว่าในแบบโหราศาสตร์ดั้งเดิมคลาสสิกเนี่ยแม่นไหมแม่น แม่นมาก แล้วก็ในแบบอันนี้แม่นไหมก็แม่นมากเช่นเดียวกันแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราใช้อะไรเป็นตัว
กำหนด
อ้างอิงหรือว่าเป็นตัวกำหนดแบบโหราศาสตร์ไทยก็คือว่าทุกเรือนจะตั้งให้เมษเป็นเรือนที่หนึ่ง เมษเป็นเรือนที่หนึ่งคือเรือนจะอยู่ที่เดิมแล้วจะย้ายลัคนาเอา
ใช่
ย้ายลัคนาเอาแต่ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์สากลหรือว่าโหราศาสตร์ในทางตะวันตกหรือว่าศาสตร์อ่านดวงดาวเนี่ยที่ใช้เวลามาตรฐานสากลเนี่ยก็คือจะใช้ลัคนาของคุณเป็นเรือนที่หนึ่ง มันจะต่างกันแบบนี้เป็นลัคนาของคุณเป็นเรือนที่หนึ่งมันจะมีทั้งหมด12เรือนแต่ละเรือนก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งเวลาเกิด ถ้าเกิดแบบของไทยหรือแบบของดั้งเดิมจะใช้การตั้งเวลาที่ 6 โมงเช้าคนบางคนถึงงงว่าที่เกิดหลังเที่ยงคืนจะงงว่าเอ้ยตกลงฉันเกิด
ฉันเป็นวันไหน
ฉันวันไหนกันแน่ตรงจุดนี้ก็เลยทำให้คนสับสนว่าเอ๊ะตกลงฉันเป็นวันไหนเป็นวันอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดแบบของริต้าก็คือจะตั้งหลังจากเที่ยงคืนคือเป็นของวันใหม่ นะคะแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกคือเรื่องดวงดาวถ้าแบบดั้งเดิมจะมี ผู้ร้าย แบบผู้ร้ายกับพระเอกที่ค่อนข้างถาวรคือเป็นผู้ร้ายก็เป็นผู้ร้ายไปเลย
ก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์กับดาวศุภเคราะห์
ดาวใช่ก็คือบาปไปเลยศุภเคราะห์ไปเลยบาปเคราะห์ไปเลยแต่ทางของริต้าคือดวงดาวทุกดวงก็จะมีทั้งบวกและลบแล้วแต่ว่าเราจะใช้เอามาแบบไหนดึงด้านไหนขึ้นมา แล้วก็ในแต่ละเรือนชะตามีดาวเจ้าเรือนประจำเรือนชะตาในเรือนของคุณเนี่ย12เรือนราศีเนี่ยจะบอกถึงตัวคุณในแต่ละแง่มุมว่าวันที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเกิดขึ้นมาในแง่มุมไหนวันที่คุณเกิดขึ้นมามีดาวอะไรเป็นเจ้าลัคนาแล้วดาวนั้นอยู่ในเรือนไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสิ่งที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอีกอย่างก็คือว่าเรื่องขององศาทางโหราศาสตร์ดั้งเดิมจะไม่ได้มีการดูองศา จะไม่ได้มีการเน้นไปที่ตัวเลขไปที่องศาของคุณในวันที่คุณเกิดแต่อันนี้ก็คือจะเน้นเรื่ององศาด้วยแล้วก็เน้นเรื่องการทำมุมด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเป็นไทม์ไลน์ทั่วไปเนี่ยก็คือ ถ้าจะลงลึกรายละเอียดริต้าแนะนำตรงที่ริต้าบอกมันจะค่อนข้างลงลึกตรงที่ว่าในวันที่คุณเกิดอ่ะมันเหมือนจะเหมือนมี ถ่ายรูปปึ๊บไว้เลย วันที่คุณเกิดอ่ะเราจะไม่ดูแค่ลัคนาราศีละ
อืม
เราจะดูว่าดวงของคุณเป็นแบบเน้นกลางวันหรือเน้นกลางคืน คุณเกิดช่วงกลางวันหรือช่วงกลางคืนจุดสำคัญต่างกันอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแบบโหราศาสตร์ที่เราดูกันทั่วไปก็คือจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องภายนอก
อืม
ทรัพย์ภายนอกรวยเมื่อไหร่เรื่องคู่เรื่องอะไรอะไรแบบนี้
อ่าอ่า
แล้วก็สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างก็คือว่าแบบดั้งเดิมจะไม่ได้เอาดาว modern ดาวสมัยใหม่มาร่วมทำนาย ไม่ว่าจะเป็นดาวเนปจูนดาวพลูโต ดาวยูเรนัสอันนี้ก็คือไม่ได้เอามาร่วมทำนายอยู่ด้วย จริงๆคนเราเนี่ยเกิดมามันไม่ใช่แค่เป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง
อืม
ทุกคนจะมีการรวมกัน ทั้ง4ธาตุครบ ดินน้ำลมไฟ ครบทั้ง4ธาตุในตัวเราเอง ในวันที่เราเกิดเนี่ยคุณอยากรู้ไหมว่าคุณจะเป็นธาตุอะไร บางทีถ้าเกิดเราเกิดช่วงระยะเวลาเนี้ยและดาวประจำตัวของคุณจริง ๆ หรือว่าดาวประจำเรือนของคุณจริง ๆ ดาวประจำชะตาของคุณจริง ๆ คือดาวอะไร บางทีไม่ใช่ลัคนานั้นๆนะ บางทีมันต้องดูในชาร์ตด้วยว่า ดาวที่สำคัญหรือว่ามีผลกับดวงคุณมากๆอ่ะดาวอะไรเราจะให้ความสำคัญกับดาวนั้นๆ พอๆกับดาวเจ้าเรือนหรือดาวเจ้าชะตาเลย
อืม
เราจะสามารถลงลึกรายละเอียดตรงนั้นได้ สิ่งที่ริต้าจะมาเผยแพร่หรือว่าจะมาบอกสอนคุณให้คุณรู้เกี่ยวกับเรื่องดวงตัวเองเนี่ยริต้าจะเปิดคอร์สชื่อว่าเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยตัวคุณเอง แต่คุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อน เราเป็นใบไม้เราต้องรู้ก่อนว่าต้นไม้ของเราอ่ะเป็นต้นอะไร
อืม
รากเหง้าของเราคืออะไร เราต้องการดินนุ่ม หรือว่าดินแข็งหรือว่าดินเหนียวแบบไหน เราต้องการน้ำมากเท่าไหร่ เราต้องการอากาศแบบไหน คือแต่ละคนก็จะมีผลสรุปรวมของตัวเอง
อืม
สังเกตไหมคะว่าคนบางคนเกิดวันเวลาใกล้ๆกัน แต่นิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของศาสตร์อ่านดวงดาวนี้นะคะ ก็คือว่าพอคุณรู้ว่าคุณลัคนาอะไร คุณจะรู้ว่าในแต่ละเรื่องของคุณเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร คือในแต่ละเรื่องชะตาชีวิตของคุณจะมีเป็นเขาเรียกว่าดาวเจ้าภาพ ดาวเจ้าภาพในแต่ละเรือน ดาวเจ้าภาพจะบอกถึงนิสัย จะบอกถึงวิธีการในการที่จะปฏิบัติ หรือว่าในการที่จะดำเนินชีวิต หรือว่าความสุขความสบายใจในแต่ละเรื่องในแต่ละเรือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราจะดูจากตรงนั้น ที่พูดมาตั้งเยอะจะบอกว่า <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าในเรือนของคุณราศีเมษแล้วก็ราศีมีนของคุณคืออะไร คุณจะรู้หนังตัวอย่างของปีหน้า เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าเรือนที่เป็นเจ้าเรือนของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะว่าปีนี้ปี 2025 หรือปี 2568 เป็นปีที่ดาวใหญ่ทุกดวงเปลี่ยนราศีทุกดวงค่ะ ดาวพลูโตที่กว่าจะครบรอบราศีใช้เวลา 200 กว่าปีเนี่ยเขาเปลี่ยนราศีอย่างถาวรและจะไม่กลับมาอีกเลยเนี่ยเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ดาวเนปจูนที่โคจรครบรอบ 12 ราศีใช้เวลา 165 ปี จะเปลี่ยน สิ้นเดือนนี้หรือว่าเดือนเมษายน
อือฮึ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่างๆนานา เกี่ยวข้องกับดาวเนปจูน แล้วก็ในเดือน พฤษภาคม ดาวเสาร์จะมีการ โคจรเปลี่ยนราศีมาอยู่ร่วมกับดาวเนปจูน มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เดือนมิถุนายน ดาวพฤหัสจะมีการย้ายราศีวันที่10มิถุนายนไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎ แล้วก็เดือนกรกฎาคมดาวยูเรนัสจะมีการย้ายราศีมาอยู่ที่ มิถุนที่พูดมาทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่การย้ายราศีต่างๆจะมีการย้ายเกี่ยวกับธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นดาวที่สำคัญของช่วงระยะเวลานี้คือดาวในเรือนราศีเมษดาวเรือนราศีเมษก็คือดาวอังคาร
อือฮึ
เราอยากจะรู้ว่าดาวอังคารของคุณสิ่งที่คุณจะต้องริเริ่ม สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนใหม่สิ่งที่คุณจะต้องเดินหน้าสิ่งที่คุณจะต้องปฏิบัติสิ่งที่คุณจะต้องกลับมารักตัวเองสิ่งที่คุณจะต้องเริ่มลงมือทำอยู่ตรงไหน เกี่ยวกับเรื่องอะไรดูที่ดาวอังคาร ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือนเดิมของคุณอยู่ตรงไหน แล้วก็ดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งนี้เขาย้ายราศี ไปอยู่ในเรือนของราศีกรกฎราศีกรกฎดาวประจำเรือนกรกฎคือดาวจันทร์ค่ะดาวจันทร์เกี่ยวกับอะไรดาวจันทร์ริต้าบอกแบบนี้เลยสำคัญมากๆในการดูดวงทั้งหมด ริต้าบอกไว้เลยว่าการดูดวงที่แม่นที่สุด แล้วก็สำคัญที่สุดในการดูดวง คือดูที่ดาวจันทร์ของคุณ ว่าดาวจันทร์ของคุณเป็นดาวอะไรโดยเฉพาะช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนราศีของดาวจันทร์โดยตรง สำคัญมากๆเราจะเน้นตรงไหนเราจะทำให้ตรงไหนมันแบบว่าเป็นจุดมหัศจรรย์ของเราอะดาวพฤหัสเนี่ยที่เรารู้ทั่วไปก็คือเรื่องสิ่งที่เป็นสุภเคราะห์สิ่งที่เป็นความโชคด
อืม อีา
สิ่งที่เป็น King of Lucky ความเชื่อความศรัทธา
อา
ดาวพฤหัสเนี่ยถ้าในเรือนทั้ง12เรือนชะตาเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนที่9กับเรือนที่12เรือนที่9คือดาวพฤหัสในแบบทางโลก ในแบบทางวัตถุนิยม เรือนที่12เป็นดาวพฤหัสในแบบทางจิตวิญญาณ แล้วดาวพฤหัส ในแบบจิตวิญญาณริต้าถึงบอกว่าช่วงนี้ทำไมดาวจันทร์ถึงสำคัญมากฟังดีๆนะคะ ดาวพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ ไปกุมอยู่กับดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นธาตุน้ำเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณคือดาวเนปจูนหรือว่าเป็น octave หรือว่าเป็นขั้นสูงของดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ด้วยกันตรงนี้
อืม
แล้วแปลว่าอะไรแปลว่ามูไงคะ แปลว่า magic ไงคะแปลว่ามหัศจรรย์ไงคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เลยว่าดาวจันทร์ของคุณในวันที่คุณเกิดอยู่องศาที่เท่าไหร่ อยู่ในเรือนไหนแล้วตอนนี้ดาวของคุณแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดาวอังคารคุณอยู่ตรงไหนต้องดูทรานสิตด้วยการดูดาวจะดูให้แม่นดูดวงดูให้แม่นต้องดูดาวเราแล้วก็ดาวที่โคจรแล้วเผอิญตอนนี้ดาวที่โคจรแต่ละดวงที่เป็นดวงใหญ่ๆที่เคยทำมุมไม่ดีต่อกัน เขาย้ายมาทำมุมที่ดีต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไปในทางไหนเนี่ยให้ดูเกี่ยวกับดาว personal planet ส่วนตัวว่าดาวเราเนี่ยจะไปทำมุมตรงไหนอะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดจะบอกว่าคุณจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับดวงคุณในแบบเบื้องต้นก่อนว่าในดาวแต่ละดวงในเรือนแต่ละเรือนของคุณมีดาวอะไรบ้างแล้วแต่ละเรือนมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับคุณในเรื่องเกี่ยวกับความหมายอะไร แบบไหนทิศที่คุณจะไปทิศไหนโชคดีกับคุณตัวเลขของคุณควรเป็นตัวเลขอะไรทุกอย่างที่ริต้าพูดริต้าจะบอกคุณในสิ่งที่ริต้าจะสอนคุณหรือว่าบอกคุณเรื่องเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่ง นะคะแล้วก็แถมเพิ่มอีกนิดนึงแถมเรื่อง เขาเรียกว่าดูวัน lucky ของตัวเอง
อืม
ให้คุณดูตัวเองเป็นดูวัน lucky หรือว่าวันโชคดีในการที่คุณจะไปมูในการที่คุณจะไปไหว้พระตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรให้คุณดูได้ด้วยตัวเอง ริต้าจะแถมเรื่องดูวัน lucky ของคุณด้วยตัวคุณเองให้ด้วย ถ้าใครสนใจนะคะให้เข้าไปที่ LINE @ritastarconnect ริต้าจะมีรายละเอียดให้ในนั้นแล้วก็แถมให้อีกนิดนึง ในดวงคนเราอ่ะในแบบโหราศาสตร์
อา
ในแบบนี้นะคะลงรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งซึ่งสำคัญมากเขาเรียกว่าจุดมั่งคั่ง
อืม
แต่ละคนจะมีจุดมั่งคั่งประจำชะตาชีวิตของคุณแตกต่างกันไป อยู่ในเรือนไหนอยู่องศาอะไรอยู่ราศีอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยจะแตกต่างกันไป แล้วจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากเขาเรียกว่าเป็นหม้อเงินหม้อทองหม้อทรัพย์ของคุณเลยคุณจะได้รู้จุดนี้ด้วยแล้วคุณจะได้รู้ด้วยว่าตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยดาวนำทางของคุณควรจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปทางไหนคุณจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ด้วยในสิ่งที่ทางลัดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งจะสอนทุกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณให้คุณรู้จักตัวเองก่อนว่ารากเหง้าตัวเองของคุณคืออะไรเป็นอะไรมาจากไหนอะไรที่สำคัญในดวงเราอะไรที่ทำให้เราแตกต่างกับคนอื่นอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราอะไรที่เราควรตัดทิ้งทำไมคนบางคนชอบแบบนี้ทำไมคนบางคนมีความสุขกับแบบนี้ทำไมคนบางคนเกิดมายังไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหนชาร์ตนี้จะบอกคุณได้อันดับแรกเลยสิ่งที่คุณจะได้ด้วยคือคุณจะได้ภาพที่สวยที่สุดในชีวิตคุณ คือ ภาพ blueprint ชาร์ตชีวิตของตัวคุณเองทั้งชีวิตของเราภาพนี้คือภาพเดียว ที่สวยที่สุดจะมีดาวทุกดวงตัวเลขทุกเลขมุมทุกมุม อยู่ในภาพนี้คุณเอามาตั้งเป็น wallpaper ได้เวลาคุณตั้งจิตอธิษฐานหรืออะไรแบบเนี้ยคุณเอาภาพเนี้ยมารับพลังด้วยได้ แล้วนอกจากนั้นจะมีอะไรให้อีกเยอะแยะหลายอย่างเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งใครสนใจก็ @ritastarconnect นะคะ พูดเยอะมาก
<laughs>
<laughs> พูดเยอะมากเยอะมากแต่อยากจะให้ทุกคนจะได้รู้ว่าโอเค ฉันเป็นอะไรกันแน่
อืม
นะคะแล้วจะบอกนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมไทม์ไลน์ไม่เห็นเหมือนกันกับที่อาจารย์พิมพ์บอกเลยเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราตั้งดวงแบบไหนคือเราเอามาดูผสมกันได้ ในแต่ละเดือนเราก็มาดูเราเอามาดูผสมกันได้เพียงแต่สิ่งที่ริต้าบอกคือเน้นให้คุณรู้จักตัวเองก่อนค่ะ
ใช่
ให้คุณรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวตนคุณเป็นแบบไหนกันแน่ นะคะใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ